แห่งชาติแจ้ซ้อนหรือน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนเนี่ยก็คือการที่ท่านได้ออนเซ็นนะครับ จะไม่แข็งตัวนะครับ แต่ว่าจะได้รสชาติที่ดีนะครับและอร่อยด้วยนะยกตัวอย่างว่าจะเป็นพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ที่ตั้งแต่ นานมาแล้วนะครับ รวมไปถึงนะครับ วัดปงสนุกต่างๆนะครับ ที่น่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตนำเรียน ให้ทุกท่านทราบเบื้องต้นครับ
ค่ะต้องบอกว่าการที่สำคัญในส่วนของการจัดงานเนี่ยต้องบอกว่าที่กฟผ.แม่เมาะของเราจัดเป็นประจำทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ 18 แล้ว เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็จะขออนุญาตเรียนถามแล้วก็พูดคุยกับทางด้านของท่านผู้ช่วย
ผู้ว่านะครับแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในส่วนของกฟผ.เองนะครับนำเรียนอย่างนี้ว่าการจัดเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะปีที่ 18 เนี่ยอย่างที่เห็นตอนนี้นะถือว่าวันนี้ ได้เปิดสถานที่ ที่สมบูรณ์พร้อมให้เข้าเยี่ยมชมแล้วนะครับถือว่าเป็นการ ในพื้นที่ บนสวนเฉลิมพระเกียรติ ให้ประมาณ200 ไร่แล้วก็จากความรู้ความเข้าใจที่เรานะว่าเรา คิดอะไร เราทำอะไร แล้ว ชาวแม่เมาะชาวลำปางซึ่งก็จะมีหลากหลายอย่างเช่นตะกี้ที่เห็นก็คือเรื่องแนวคิดเรื่องการทำ vertical farm เป็นเมลอนที่แม่เมาะเอามาจัดแสดงนะแล้วเดี๋ยวจะมีการประมูลในตัวเมลอนที่จะสุกพอดีในช่วงนี้ระหว่างมา นาจำลองนะ แล้วก็ตอนเย็นจะเป็นการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินคุณปุยฝ้ายพัฒนชานะครับอันนี้ก็เป็น
ต้องบอกว่าถ่ายรูปกันได้ตั้งแต่ช่วงเช้า ตอนเย็นก็สนุกสนานกันได้ต่อเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีนิทรรศการมีเรื่องของความรู้ต่างๆ มากมาย ที่จะให้ทุกท่านได้มาศึกษาหาข้อมูลกันด้วยนะคะอันนี้คนก็ plan แล้วนะคะว่าจะมาที่ลำปางในช่วงพฤศจิกายน ทีนี้เนี่ยจะขออนุญาตเรียนถามทางด้านของพี่ปุ๊กกี้นะคะบอกว่า มีการวางยังไงบ้างที่จะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวไม่ใช่เพียงแค่เทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะในช่วงนี้อะค่ะ
ค่ะโอเคค่ะเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะ แล้วก็ เรียนท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางด้วยนะคะ แล้วก็ท่านสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ในส่วนของทททเนี่ย
ที่กฟผเนี่ยจัดกิจกรรมต้องขอบคุณเลยนะคะว่าทางกฟผเนี่ยได้ พิจารณาทำ